วอนญี่ปุ่นอย่าต่อลมหายใจให้อันธพาลชายแดน ดร.สามารถราชพลสิทธิ์ อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์เฟซบุ๊ก ดร.สามารถราชพลสิทธิ์ ระบุว่า วอนญี่ปุ่นอย่าต่อลมหายใจให้อันธพาลชายแดน ใครที่ติดตามปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา คงเห็นชัดว่ากัมพูชาไม่ต่างอะไรจากอันธพาลประจำอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลัง เคลื่อนไหวใกล้แนวชายแดน แอบวางทุ่นระเบิด บุกรุกชายแดนไทย ยั่วยุทหารไทย ปล่อยปัญหาลักลอบเข้าเมือง ค้ามนุษย์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เหล่านี้เป็นการไม่เคารพข้อตกลงชายแดน กัมพูชามักแสดงท่าทีแข็งกร้าวเมื่อเสียเปรียบ แต่เรียกร้องเอาเปรียบเมื่อได้โอกาส ใช้นโยบายได้เปรียบก็เอา เสียเปรียบก็โวย สร้างความปั่นป่วนให้เพื่อนบ้านไม่หยุดหย่อน นี่ไม่ใช่พฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่ดี แต่คือพฤติกรรมของอันธพาลที่คอยสร้างปัญหาให้คนอื่น 1. ญี่ปุ่นต้องไม่เป็นผู้ใหญ่ที่ตามใจอันธพาล ญี่ปุ่นในฐานะผู้ลงทุนรายใหญ่ และผู้ให้ความช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอด กำลังพยายามกดดันไทยให้เปิดด่านโดยเร็ว เพื่อปกป้อง supply chain ระบบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าและบริการตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และผลประโยชน์ของบริษัทญี่ปุ่น แต่หากญี่ปุ่นเลือกช่วยต่อลมหายใจให้กัมพูชา ก็เท่ากับส่งเสริมพฤติกรรมอันธพาลให้ยิ่งได้ใจ ถึงเวลานี้ญี่ปุ่นต้องเลือกแล้วว่าจะยืนอยู่ตรงไหน จะกดดันให้กัมพูชาเลิกพฤติกรรมอันธพาลหรือจะเลือกเป็นผู้ใหญ่ที่ตามใจทำให้อันธพาลได้ใจ ญี่ปุ่นอย่าเผลอตกหลุมพราง ทั้งที่มีอำนาจต่อรอง ทั้ง ODA ความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาอย่างเป็นทางการ เงินลงทุน และบทบาทในเวทีโลก จึงควรใช้พลังนี้บังคับให้อันธพาลเคารพกติกา 2. ไทยไม่ใช่เหยื่อของอันธพาล ไทยไม่ได้ปิดด่านเพื่อเอาเปรียบ แต่เพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคง การปิดด่านคืออาวุธการเจรจาของไทย หากรีบเปิดด่านโดยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาชายแดนได้ จะทำให้เสียอำนาจการต่อรอง ไทยไม่ได้ต้องการปิดกั้นการค้า แต่จะเปิดด่านได้นั้น อย่างน้อยจะต้องมีการกำหนดเขตแดนให้เป็นที่ยุติ โดยใช้แผนที่ 1 ต่อ 50,000 ไม่ใช่ 1 ต่อ 200,000 ผมซาบซึ้งใจในความรักชาติของพ่อค้าแม่ค้าชายแดน หลายรายที่ให้สัมภาษณ์ว่า แม้ค้าขายไม่ดี แต่จะยอมอดทนเพื่อความมั่นคงของประเทศเรา ยังไม่อยากให้เปิดด่านตอนนี้ 3. สรุป ผมไม่เคยลืมบุญคุณของรัฐบาลญี่ปุ่น ที่ได้ให้ทุนผมไปเรียนระดับปริญญาเอกด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโตเกียว แม้ว่าจะเป็นเวลาที่ผ่านมากว่า 4 ทศวรรษแล้วก็ตาม นั่นเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ผมขอเลือกยืนข้างประเทศไทยของเรา ด้วยเหตุนี้จึงอยากวิงวอนให้ญี่ปุ่นหันไปกดดันกัมพูชาให้เลิกทำตัวเป็นอันธพาลแล้วกลับตัวมาเป็นเด็กดี ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ขอย้ำไปที่ญี่ปุ่นว่า อย่าต่อลมหายใจให้อันธพาลชายแดนอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่ยอมตามใจ หลายปัญหาจะยิ่งบานปลาย ได้โปรดเถอะ วันเนไกโมชิอาเกมัสสุ